นะครับ คุณแม่แนะนำชื่อนิดนึงครับ
ชูชีพสุวรรณรังสี
ครับ คุณแม่ชูชีพสุวรรณรังสีนะครับ ซึ่งนะครับ ซึ่งลูกชายของคุณแม่นะครับ คุณธีรตินี่นะครับ ได้นะครับ ได้ ธีรตินี่นะครับ ซึ่ง ตอนนั้นนะครับ ที่ที่ได้ทราบมานะครับ ซึ่งท่านท่านตอนนั้นรู้สึกว่าไปขึ้นขึ้นรถเมล์แล้วมีอาการ มีอาการ หน้ามืดใช่ไหมครับ ซึ่งซึ่งต่อแต่ก่อนเนี่ยเป็นความดันความดันโลหิตสูง นะครับ ซึ่งซึ่งอายุก็ยังไม่ได้เยอะเลยนะครับ เพิ่งจะอายุ สี่สิบ เองนะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ ท่านใดนะครับ ท่านชายนะครับ เหมือนกันถ้าถ้ามีอาการความดันโลหิตเนี่ย พึงระวังไว้นะครับ ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นกับเราเหมือนอย่างอย่างอย่างท่านนี้ด้วยนะครับ ซึ่ง
ตอนที่เขาเลยช่วยมีเสียง
สี่เมตรใช่ไหมครับ อาการอาการเป็นยังไงบ้างครับคุณแม่ มีผลแตกต่างขึ้นไหม
เขาเขาเป็นคนพูดเองบอกว่า
เขาเป็นคนพูดเอง
รู้สึกมีความรู้สึกขึ้นว่านี้
มีความรู้สึก
ที่ที่กินยามาหลายอย่างแล้ว
ครับ
ที่หมอกินยา
อันนี้เป็นคุณธีรตินี่เป็นมากี่ปีแล้วครับคุณแม่
เป็นมาสี่ปีห้าปียะไม่รู้
สี่ปีห้าปี แต่ตอนนั้นก็คือคุณแม่ได้หาวิธีทางไหนที่จะที่จะรักษาคุณธีรติไหมครับ
หาทางหลายทางเพราะว่าอะไร เพราะอะไรดีไปหาหมดแล้วเพราะว่าอะไรดีเขาบอกว่ามียาอะไรยาหม้อ
ครับ ยาหม้อ
อ่ายาหม้อหม้อลาพันห้า ซื้อมาสามหม้อเขาว่าจะหายขาดก็ไม่หาย
อันนี้คือมาต้มแล้วก็ดื่มใช่ไหมครับ
อ่าดื่ม
พันห้าครับ
ดื่มหลังอาหารเช้าสามวันสามเวลา เช้ากลางวันเย็น
ครับ ซึ่งตอนนั้นที่คุณ ธีรติมีอาการตอนนั้นนะครับ อยู่บนรถเมล์ใช่ไหมครับ แล้วมันมันมันอาการมันมายังไงตอนนั้น ตอนนั้นคิดว่าเราเป็นอะไร
อืมก็นึกว่าว่าตาไม่ไม่ดี
นึกว่าตาไม่ดีใช่ไหมครับ คิดว่าตาบอดไปแล้ว
เขาส่งโรงพยาบาล วิภาวดีราม
ครับแต่เราไม่ได้ล้มใช่ไหมครับ ไม่ได้ล้ม
ไม่ไม่ลงครับไม่ลง
ก็คืออยู่ดีๆมันมืดเลย
มืดเลย
แต่ก็เดินได้สะดวกอยู่ หายใจสะดวก
ครับ
ไม่แน่นหน้าอกใช่ไหมครับ
ครับใจ
อ๋อ แล้วก็พอพอไปโรงพยาบาลเสร็จปุ๊บ คุณหมอก็วินิจฉัยออกมา ว่าเราเป็น
ก็เอ็กซเรย์
เอ็กซเรย์ครับ แล้วหมอว่าเราเป็นอะไรครับ ท้ายสุด
ความเลือดเส้นเลือดในสมองแตก
เส้นเลือดในสมองแตก ก็คือแต่ก่อนหน้านั้นเราเป็นความดันโลหิตอยู่แล้ว
ใช่ ใช่
แล้วเป็นมานานไหมครับความดันเนี่ย
ก็เป็น ประมาณปีนึงเลย
ปีปีกว่า แล้วตอนนั้นเราก็กินยารักษาความดันตลอด ก็คือดูแลตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ก็ ก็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  กินบ้างไม่กินบ้างเลยครับ
อ๋อ <laughs> กินบ้างไม่กินบ้าง นะครับ
เออ
แล้วเราคิดไหมว่าวันใดวันหนึ่งเราจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้คิดเราเคยคิดไหมครับ
ที่คิดเลย
ไม่คิดเลยใช่ไหมครับ
ตอนแรกก็พูดยังไม่ได้เลย
ครับ
พูดไม่ได้ต้องต้องเขียนหนังสือ
ต้องเขียน ครับ แต่หลังจากที่มีทีมงานมาแนะนำเนี่ยคุณแม่คิดคิดไหมว่า เอ๊ะตัวนี้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้น่าจะให้ลูกชายกินดีไหมหรือว่าหรือว่ายังไงหรือว่าให้กินเลย
ตอนแรกก็จะ ตอนแรกจะไม่ให้ อ่าตอนแรกจะไม่ให้ทานเพราะว่ารักษามาหลายแล้ว
หมดตังค์มาเยอะแล้ว
บอก โอ้ไม่เดี๋ยวว่าเป็นแสนเลยเป็นล้านนั่นแหละ
อืมครับ เป็นแสนเป็นล้าน
เพราะว่าตรงไหนก็ไปหมดนั่นแหละ เอาก็พากันไป
ครับ แล้วคิดแล้วแล้วคิดยังไง ถึงถึงยอมถึงถึงยอมกินถึงยอมทดลอง
ก็ลองดูเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนกัน
ครับ
แล้วก็ลองเชื่อเชื่อก็ดู
เพื่อนมาด้วยครับด้วยไหมครับวันนี้เพื่อนมาด้วยไหม
เนี่ยแฟนเขาทำงานที่นี่ไงแล้วก็เลย
อ๋อ <laughs> ครับ
เคยเป็น เคยเป็นลูกน้องเก่าของลูกชายนะแฟนเขาอ่ะ
ครับ
อืม
ก็เลยตัดสินใจทดลองใช่ไหมครับ
อ่าทดลองก็บอกเขาบอกรับรองนะไม่ต้มหรอกเขาว่าอย่างนี้
ไม่ต้มใช่ไหม
ป้าก็พูดตรงๆว่า
<laughs> ยาต้มก็กินไปแล้ว
เดี๋ยวแหมเดี๋ยวจะโดนต้มอีกซะมั้งว่าอย่างนี้เขาบอกว่ารับรองผมก็กินแล้วเขาบอกตัวเขาก็กิน
<laughs> ครับ
ที่คนแนะนำน่ะ
ครับแล้วคุณแม่กินด้วยหรือเปล่าครับเนี่ย
เขาบอก แล้วตอนนี้ก็ทานตอนแรกทานแล้วก็มันแน่นหน้าอกอ่ะ
แน่นหน้าอก
อ่าแน่นหน้าอกแล้วนี่โทรมาถามเขาบอกว่ากินไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวก็ดีขึ้นว่างี้แล้ววันที่สองก็ไม่เป็นละ
ครับ ก็ไม่เป็นแล้ว
อ่าไม่เป็นก็หาย
แล้วแล้วที่ที่จากที่คุณแม่ทานด้วยเพราะอะไร มีมีปัญหาสุขภาพอยู่แล้วใช่ไหมครับ
เอาก็ลองดูเพราะว่าเขาบอกว่าคุณป้านี่
หรือว่าทาทานก่อนที่จะให้ลูกชายกิน <laughs> ใช่ไหมครับ
เปล่าทานพร้อมกันแล้วก็เขาบอกว่าลองทานดูก็ได้ป้าไม่อันตรายหรอก
ทานพร้อมกัน ครับอื
ว่างั้นแหละเขาบอกอ่ะ
ม
ทานเลยไม่เป็นไรหรอกว่างี้
ครับ
อืมก็เลยป้าก็เลยทานมาเรื่อยๆตอนนี้ก็ดีขึ้น
ดีขึ้น
อ่าเขาบอกคนอื่นเขาหน้าดำก็ยังหายดำเลย
อ๋อ <laughs> นะครับ
อ่าอ่า
นะครับแล้วแล้วตอนนี้สุขภาพของคุณแม่เองก็ดีขึ้น
ก็เลย อ่า ก็ดี
ครับ
เดินแข้งขาก็ดีขึ้นตอนแรกป้าขาก็ไม่ค่อยดีอ้วนอ่ะ
อ้วนด้วย
อ่าป้าอ้วน
ตอนตอนนี้มันลดหรือเปล่าครับ
มันก็เพิ่งทานได้สี่ห้าเม็ดเอง
อ๋อ อุ๊ยทำไมดีจังเลยสี่ห้าไม่ดี
เอาจริงๆก็ถึงแล้วถามลูกชายบอกเป็นไงบ้างลูกชายก็แม่รู้สึกจะมันเหมือนรู้สึกจะดี
<laughs> นะครับ มันมีความรู้สึก
อ่ารู้สึก
นะครับ
เพราะกินที่อื่นที่มันไม่เป็นอย่างนี้อ่ะกินแล้วมันเฉยๆ
ที่อื่นยังเฉยมันยังเฉย
ใช่แล้วแพงด้วยนะ
ครับ
อะไรที่มาให้ดูน่ะยาจีนน่ะเออตั้งสองพันนั่นน่ะ
ยาจีน ครับ
ก็รู้ว่า เขาบอกว่างั้นลองไปลองดูสัก กล่องหนึ่งเถอะถ้าไม่หายอ่า
ครับ ก็คือกิน คนละเม็ดกันก่อนนอนใช่ไหมครับ
อ่าใช่ ตอนนี้ก็บอกให้กินเช้าเม็ดเย็นเม็ดไม่รู้สึก ก็เป็นคนพูดเองตอนแรกบอกว่าป้าบอกถ้าไม่ดีต้องบอกแม่นะว่างี้
ครับ
นะแล้วก็บอกว่าแม่รู้สึกจะดีนะรู้สึกว่ามัน คล้ายๆมันมีพลังยังไงไม่ว่าอืม
มันมีพลังมากขึ้นนะครับ
อ่ามันรู้สึกภายในว่างี้
ครับมันรู้สึก
ว่าอย่างนี้ เอาก็กินไปตอนนี้
แล้วรู้คิดว่าแพงไหมพันสองร้อยกับแปดสิบบาท
มันก็ไม่แพงหรอกไอ้สองพันนั้นยังแพงกว่าตั้งเยอะ
ไม่แพงใช่ไหมครับ
คนละสองพันนะ
ถ้าเขาถ้าเกิดเขาบอกว่าคุณแม่นะเขาบอกว่าให้กินสักสิบกล่องแล้วอาการจะดีขึ้นกินวันละห้าเม็ดอย่างนี้กล้าไหม
ก็กล้าถ้ามันหายจริงอ่ะถ้าหายจริงอ่ะ
ก็กล้าใช่ไหมครับ อืมเพราะมีท่านหนึ่งเมื่อวานเขากินวันละยี่สิบเม็ด เมื่อวานนะ นะครับคุณแม่ลองดูนะ <laughs> เอาใจช่วย
ป้าก็ไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ มันกลัว
นะครับก็โอเคครับไม่เป็นไรนะครับซึ่งตอนนี้นะครับคุณ ธีรติเนี่ยนะอาการก็รู้สึกว่าดีขึ้น แค่เพียงห้าเม็ดเอง ซึ่งมันเป็นอะไรที่นะครับ
อ๋อ
เหมือนมันมหัศจรรย์ไปหรือเปล่านะครับซึ่งอาการก็หนักมากนะครับซึ่ง นะฮะ ลองคุยนะครับลองคุยคุยความรู้สึกให้
อ่าความ
สมาชิกฟังหน่อยครับ
ก็มันรู้สึกว่ามันมันดีขึ้น มันรู้สึกว่าจะดีขึ้น
ครับ
เขาบอกมันรู้สึกข้างในมา
มันรู้สึกข้างใน
ครับ
มันรู้สึกเบาสบายหรือว่ามันโล่งๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็มีพลัง พละกำลังมากขึ้น
ครับ
รู้สึกจะเดินได้บ้างแล้ว
อ๋อคือขยับขยับตัวง่ายขึ้น
เออขยับอะไรได้บ้าง
ครับขยับได้ อ่าอาการที่เป็นเป็นซีกไหนครับ
ที่ตาย
ซีกซ้าย
รู้สึกแขนขวามือนี่ก็จะรู้สึกแบแบออกบ้างแล้ว
อ๋อ
เพราะตอนนั้นจะต้องกำอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ต้องคำ
ไม่นั้นไม่มีแรงต้องกำอยู่ตลอด
แสดง
พูด
ป้า
ว่า
ตอนแรกพูดก็พูดไม่ได้
ถามบอกว่าทำไมต้องกำทำไม
พูดก็พูดไม่ได้
ตอนแรกก็ต้องเขียนเอา
ครับ
มันพูดไม่ได้เลยมันปากมันหนัก
ปากหนัก ครับ
ตอนที่เป็นใหม่ๆนี่ตานี่มันเหมือนจะหลุดออกมาเลยข้างนึง
มันปวดใช่ไหมครับ
มันไม่ปวดอะแต่มันเหมือนจะหลุดออกมา
มันโปนออกมา
โปนออกมาแล้วอีกข้างนึงเหมือนเขาควักตาทิ้งอะ
มันมันควักตา
อีกหมดเลย
คนที่เป็นคุณแม่เองความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้เขาก็บอกว่าให้ ไป
จองวัดแล้ว
จองวัด
โอ้ขนาดนั้นเลย
ใจหายหมดเลย
ใจหาย
เขาบอกให้ไปจองวัดนั่นน่ะ
ครับ ครับ
โรงพยาบาลน่ะ
เรือศูนย์
นี่คือโรงพยาบาลบอก
อ่าโรงพยาบาลอ่ะ
ให้ไปจองวัด
จองวัดเขาบอกว่าใครมาอยู่ในห้องนี้ก็คือเลขศูนย์หมด
พยาบาลบอก อยู่ห้องไอซียู
อ๋อ เป็นสักอย่างนั้น นะครับอ่าแล้วแล้วตอนนี้ก็คงนะครับคงสบายใจมากขึ้นแล้วใช่ไหมครับคุณแม่มีกำลังใจมากขึ้นใช่ไหมครับ
สบายขึ้นแต่ ก็อยากให้เดินได้แค่นั้นน่ะถึงทำอะไรไม่ได้ก็ไม่ว่าหรอก
ครับ ครับ
ขอให้เดินได้ช่วยตัวเองได้ก็แล้วว่าก็พอใจแล้ว
ครับ ครับก็นะครับทุกท่านครับพวกเราก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณธีรติแล้วกันให้เขาหายจากอาการเป็นอัมพฤกษ์แล้วถ้าจะให้ดีที่สุดต้องกลับมาลุยงานแล้วก็มีรายได้ดีๆที่ดี network ดีไหมครับ เห็นไหมครับขอเป็นกำลังใจกำลังใจเยอะแยะมากมายครับครับขอบคุณครับ นะครับแล้วเราก็มีของระลึกมอบ